เดี๋ยวทุ่มดิเดี๋ยวทุ่มเดี๋ยวทุ่มเดี๋ยวทุ่ม จับมันเอาลงไปเอาลงไปเอาลงไป
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับวันนี้ครับผมจะมาทำคลิปต่อยมวยใต้น้ำคือว่าต้องชมมุดน้ำแล้วต่อยกันใต้น้ำใครที่ขึ้นมาก่อนเป็นผู้แพ้ก่อนจะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกด sub และกดแชร์กับผมด้วยครับผู้เข้าแข่งขันของเรา ไม่โดนต่อยมากูพูดไม่รู้เรื่องเลยยิ่งพูดไม่รู้เรื่องก่อนผู้เข้าแข่งขันของเราคือมีบอลแบงค์เชษ ยูโรพีเอลพีเอ็มเพราะว่าสองคนนี้จะไปต่อยใน Idol Fight ซีซั่นสี่ก็จะมาทดลองหน่อยว่าจะเป็นยังไงกติกาง่ายๆเลยชมมุนน้ำลงไปต่อยใครที่ขึ้นมาก่อนเป็นฝ่ายแพ้กติกาหนึ่งคือห้ามถีบต่อยได้อย่างเดียวนะก็รอดูว่าใครจะคู่ใครมาเดี๋ยวจับคู่จับคู่มา
ต่อยไอโลต่อยขอเลย request เลย
มึงขอไอโลอ่ะไอโลเอาไหม
อยากวัด weight ว่ะ
โอ้ weight เล็กเล็กเล็กไอโล ตบแรงที่บ้าน เอาไหมไอโลเอาไหม
เอาเอาเอา
เอาได้คู่แรกเลยเดียวไอโล
คู่เอกสุดท้ายดิ
เอาได้ไม่เป็นไรโอเคแล้วเหลือสามคน
ผมอยากเจอพี่เอ็มผมอยากเจอรุ่นพี่เวท
ทำไมไม่โอนแล้วออกอ่ะจับฉลากมาเลยมึงยังไม่ล็อก
อ่ะได้ได้ได้ เพียวเพียวเพียวเขาแม่จับคู่ หนึ่ง
ใครไม่ให้จับ
หนึ่งสาม
มึงก็โอน
ไม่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 
กูไอโลไง
หนึ่งสามออกมาเลย
หนึ่งสาม
อย่าอยู่ใกล้กันเอาอย่ามองหน้ากันหนึ่งสองสาม นี่คู่นี้กินนี่ไปไอ้โลต่อยไอ้บอล
โอ้อะไรอ่ะไม่เอาอ่ะ
ถึงแล้ว อย่าบอกกติกาหนึ่งคือแพ้โดนลงโทษขึ้นมาโดนนวมต่อยค้าง มันก็ได้สู้กันมันก็ได้สู้กัน
กูไปเล่นได้ไหมเนี่ย
รายการนี้ ชนะชนะเขารอบต่อไป
ไม่มีอะไรดีเลย
เอ้ยเอาเข็มขัดไอดอลไฟให้หน่อยดิ
ให้จริงเปล่า
ไม่ให้ใส่รูป
ให้แค่ถ่ายรูปเฉย
ๆลงพร้อมกันอย่าเพิ่งอย่ามายุ่งหน่อยโอเคยัง หนึ่งสองสามลง
แล้วแล้วเฮ้ยเอ็มขึ้นมาเฮ้ย แล้ว
เฮ้ย
ไอ้ ดูแว่นกูดิ แม่งเลย
มันลอยเพราะนวมมันเบาอ่ะมันลอย
แบงค์ผู้แพ้เก่งคอรอเก่งคอเก่งคอ เอาลงแบงค์ใส่
ไม่ต่อยเองให้คนอื่นทำ
ต่อยเลย
บอกเขาว่า
เออไม่โดนต่อยแล้วผมอะโอเคเอาเก่งรอเลย
หนึ่ง
ปล่อยเบาเกิน หนึ่งสองสามลง
อ้าว ชนะไปแล้วไม่หนีไม่เป็นไรเขานับคนขึ้นก่อน เดี๋ยวชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้วชนะชนะ
ชนะแล้ว
เขาลุกเขาขึ้นก่อน เออชนะชนะเอ๊ชนะ
ดีใจไหมไม่กูอยากแพ้กูไม่อยากเข้ารอบต่อไป ไม่ แล้วมึงอยากแพ้มึงว่ายน้ำหนีไปไหน
พี่เพียวอยากแพ้
ไม่ได้ว่ายหนีกูตั้งหลัก
อะไรวะตั้งหลักสกายเลย
เนี่ยดูเข็มขัดมาแล้วเท่มากบอกไว้ก่อนเข็มขัดนี้โคตรดีนะเข็มขัดนี้แพงเส้นละเป็นหมื่นนะบอกไว้ก่อนเส้นละสองหมื่นอ่ะไม่ได้กันง่ายๆนะบอกไว้ก่อนถ้าเกิดต่อยแรกๆอาจจะได้ โอเคจูนถือเข็มขัดไว้ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆ
อะไร ก็ใกล้อยู่
ขอตรงนี้หน่อยครับ
เอาตรง
ตรงกลาง ขอตรงกลางหน่อยขยับกลางหน่อย โอเคพอแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดดโดดโดด
อ่า
ไม่จะไป
อ่า หาเรื่องเองนะหาเรื่องเองนะ
เฮ้ย บล็อกหลังเยอะวะ
โอเคหนึ่ง
พี่ตายเอาตีนยันทำไมล่ะ
มึงคิดว่ามันจะยอมมึงชนะไหม
ลงไป
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกางเกงหลุด
มึงจะถอยไปต่อยมวยมึงจะวิ่งหนีไป หนึ่งสองสามเริ่มลง
จับมันเอามาลงไปเอามาลงไปเอามาลงไป
อย่าไปจมน้ำเขา
โอ้ ยเอาดิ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 กูสู้ได้เลย
ไอ้บอลลงเลยบอลพอแล้วบอล ไอ้โลแพ้
นาฬิกาขาดไอ้เหี้ยนาฬิกาไปเลย
อ้าวของกู
อ้าวไอ้
ไอ้เอาอย่างนั้นใส่ได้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 
ต่อได้ต่อได้ของดีไม่พัง
โอ้หักว่ะหักเลยว่ะ โอเค
หักหักจริงหักจริง
ใครที่มีร้านในการติดต่อเพียวได้นะช่วงนี้
ไอ้เหี้ยสิ้นเลย
เออระวัง
รอบชิงนะจะต่อยกันสามคนพร้อมกัน
เอาคนนายเล่นด้วยนะนายเล่นด้วย เล่นด้วยมาสีเศร้า
เศร้าเลย
สีเศร้าสีเศร้าเอากล้องไปกู
สี่เศร้าเลยผมลงไปต่อยด้วยสี่คนลงพร้อมกันเลย
มึงเชื่อกูร้อยเปอร์เซ็นต์ในเฮียที่เล่นกู ไอ้เฮียนี่ด้วยเผลอๆมึงด้วย
อาจจะคัดออกทีละคนนะ
รักกู
คนที่ขึ้นมาแล้วก็ลงต่อยใหม่
ไอ้เฮียดูมันจับทีมแล้วมึงดูมันกลายเป็นทีมแล้วอ่ะ
เอ้ย
ไม่ได้
มันทีม
เดี๋ยวผมช่วยพี่เอง
มึงทีมสามหนึ่ง
เดี๋ยวผมช่วยพี่เองผมช่วยพี่เอง
หนึ่งสองไป แพ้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 อะไร
ไอ้มึงลง
นี่คนอยากต่อยอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยตูดโผ
ไปดูไปดูเออไปดูไปดูไปดู
ยอมไม่ได้
โอ้ยเหี้ยไม่ใช่คุณป้อมเหมือนกัน
มีคนแพ้แล้วผมก็แพ้แพ้แล้ว
เออเออ
อ้าว
เพียวเพียวชนะเพียวกับบอลชนะ
พี่เพียวชนะอีกแล้ว
นี่ทำไมกูไม่แพ้วะ
เหลือคู่ชิงไง
มาถึงคู่ชิงนะครับเพียวลี่สิทธิ์
เพียวผัวน้องอา เอ้ด้วยด้วย
เพียวน้อยสิทธิ์บีมพบกับ
บอลหมวย
ไม่
บีพี
โอเค พบไก่บอล
ช่องยูทูบ บีพี บอลเพียวเอ้
โอเคมา หนึ่งสองเริ่ม
เดี๋ยวพุ่งดิเดี๋ยวทุ่มเดี๋ยวพุ่ง
เดี๋ยว
ทุ่ม
เดี๋ยวหมด
ต่อยไหม ต่อยไหม ต่อยไหมพาพา
แพ้แล้วแพ้แล้ว
แล้วมึงลุกขึ้นมาทำไม
มึงได้ยกแรกมึงได้ยกแรก
มึงได้คะแนนแรกเลย
เฮ้ยตอนนี้คะแนนพี่นำอยู่
มวยมวย
คะแนนขึ้นแล้ว
มวยห้ายก
มวยแล้วกูแพ้แล้ว
มวยห้ายก
ไอ้ยกไปเลยอีกยกหนึ่งอีกยกหนึ่งยกหนึ่งยกหนึ่งสนุกสนุกสนุก โอเคเตรียมตัวเพียวเพียวมันโหดนะต่อยใต้น้ำมันโหดมากเลยเพียว โอเคเตรียมตัว หนึ่งสองสามเริ่ม
เอาไปแล้วเดี๋ยวทุ่มเดี๋ยวทุ่ม ทุ่มทุ่มมาเลยเออ ยังยังไม่ต่อย
เอาเอาเอา
แพ้ยังแพ้ยัง แพ้แล้วแพ้ยังแพ้แล้ว
เอ้ย
จบยัง
หนึ่ง
ไอ้เหี้ยแพ้แพ้
ไอ้บอลแพ้เมื่อกี้บอลแพ้ไอ้บอลขึ้นก่อนไอ้บอลขึ้นก่อน
แล้วมันเสมอต้องเอาใหม่อีกรอบนึง
เดี๋ยวพออยู่เฉยๆก็หาว่ากูไม่ออกอาวุธให้เอาวาใหม่อีก
เป็นสุดท้าย
เสมอเสมอ จับมือแล้วเสมอแล้ว
ชนะกูเนี่ยเฮียเนี่ยช่วย โอเคโอเค อีพีนี้ให้เพียวชนะเพียวชนะ ก็ได้ครับจบคลิปแล้วเพียวเป็นผู้ชนะเพียวโหดมากเลยก็เกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกด sub แล้วกดแชร์แล้วก็อย่าลืมมากดติดตามไอจีทุกคนด้วยนะครับโอเคคลิปนี้ก่อนครับบ๊ายบาย